ดอกคำใต้เมืองคนงาม วัฒนธรรมหลากหลาย มากมายหัตถกรรม พระธาตุงามจอมไคร่ ล่องช้างแหล่งอาศัย มากน้ำใสชาวประชา สวัสดีเจ้า วันนี้ข่าวสั้นประจำสัปดาห์ของเราได้อยู่ตี วัดบุญเกิด ตำบลบุญเกิด อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยานะเจ้า เปิ้นขึ้นจื่อเรื่องพระพุทธเจ้าเซาแปดพระองค์ จะงามเพียงใด เราเข้าไปชมกันเจ้า อ่า วันนี้เรามาปะกับท่านพระครูนะเจ้า วันนี้เปิ้นจะได้มาเล่าความเป็นมาของวัดบุญเกิดให้เราฟังในวันนี้นะเจ้า
เจริญพร อาตมาพระครูสังฆรักษ์เทพชนนท์ กัตตปัญโย ก็ จะมา เล่าประวัติพอสังเขปของวัดบุญเกิด ให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้น วัดบุญเกิด สร้างเมื่อพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยสี่สิบสาม ซึ่งในสมัยนั้นก็มี ครูบาพรหมเป็นเจ้าอาวาสคนแรกซึ่งได้รับการบริจาคจากนายบุญเป็นคนบริจาคที่ดิน มาสร้างวัดก็เลยได้ชื่อว่าวัดบุญเกิดนะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะซึ่งก็พัฒนาวัด มาเรื่อยๆจนเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันก็คือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชมงคลวิสุทธิ์นะซึ่ง เป็น ผู้ที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาวัดบุญเกิดนะจากเนื้อที่สองไร่นะเพิ่มขยายวัด จน ปัจจุบันมีเนื้อที่เกือบสิบไร่นะซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็ได้สร้างเสนาสนะ ต่างๆนะ ที่ท่านได้หันอย่างเช่นพระเจ้าสแปดพระองค์นะแล้วก็วิหารพระเจ้าสแปดพระองค์หลังนี้การสร้างพระเจ้าสแปดพระองค์ต้น กำเนิดมาจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้พบคาถาโบราณ จากเศษเศษซากปรักหักพังจาก พระโบราณ ตังเจียงแสนนะครับเมืองโยนกสมัยตะเมินนั่น ก็พบคำไหว้พระเจ้าซอแปดพระองค์ก็คือนะโมเม นะครับก็เลยมาดำริ เกิดความเลื่อมใสศรัทธาที่จะสร้างพระเจ้าซอแปดพระองค์ จึงไปค้นพบอยู่ที่วัดอักษรสวรรค์ซึ่งสร้างในรัชสมัยรัชกาลที่สาม หรือว่าวัดหมูนะครับซึ่งมีพระเจ้าสแปดพระองค์ตั้งอยู่อยู่ในอุโบสถเก่งจีน ซึ่งมีขนาดหน้าตัก สิบห้านิ้ว หลวงปู่ก็เลย สร้าง เมียจำลองสร้างมาซึ่งทาง จะสร้างรูปเหมือนมาก็บ่ได้เพราะว่า บ่ได้รับอนุญาตจากกรมศิลปากรท่านซึ่งทางกรมศิลปากรเนี่ยบ่ได้ อนุญาตให้สร้างนะครับจึงมาสร้างเป็น พระประจำแต่ละสถานที่อย่างเช่นพระพุทธชินราชหลวงพ่อ โสธรหรือว่าทุกทั่วประเทศจำลองมาเป็นสาวแปดพระองค์ซึ่งก็ตามประวัติพระเจ้าสาวแปดพระองค์ก็มีพระนามทั้ง สาวแปดพระองค์กับตั้งแต่พระตันหางกรเมธังกรสรนังกรจนถึงองค์สุดท้ายองค์ที่ยี่สิบแปดก็คือพระโคตมะ ซึ่งพระโคตมะนี่ก็คือ ซึ่งนับเป็นภัทรกัปก็คือปัจจุบันนี่ก็คือพระพุทธเจ้า ในชาติปัจจุบันนี่ก็คือพระโคตมะ ซึ่งในสมัยต่อ ตาม พุทธธรรมนายที่ได้ว่าไว้ ห้าพัน ปีก็คือองค์ที่เก้านั่นก็คือพระศรีอริยเมตไตรนะที่จะได้ ปรากฏขึ้นมาในพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆของการสร้างเจ้าสาวแปดพระองค์ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพท่านได้เสด็จมา เป็นประธานยกช่อฟ้าวิหารพระเจ้าสาวแปดพระองค์หลังนี้ ซึ่งและแห่งต่อมาก็คือในพศ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช องค์ที่สิบเก้าก็ได้เสด็จมาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขึ้น ใน หน้าพรหมโมลีองค์ที่แปดนะครับองค์ที่องค์ที่แปดนะครับซึ่งในปี ส่วน เสนาสนะต่างๆอื่นๆก็จะมีโบสถ์โบราณของวัดนะครับซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยครูบามหาพรหมแต่ตอนนี้คือได้ ชำรุดทรุดโทรมไปแล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ พระเดชพระคุณหลวงปู่ก็จึงทำการบูรณะเพื่อบ่ให้อาคารเนี่ยพังถล่มหรือว่าโดนน้ำท่วมประจำทุกปีนะครับก็เลย สร้าง สร้างอุโบสถหลังใหม่แล้วก็ทำการยกพระ พระพุทธรูปโบราณองค์เดิมที่สร้างในสมัยครูบามหาพรหมตอนที่สร้างวัด ขึ้นปรากฏว่า ศาลานะครับบ้านเขาห้องศาลาอุปะ พระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ในโมลี ของพระประธานพระ ที่ในอุโบสถนะครับก็ซึ่งปะมีหลายสันฐานมีทั้งเหมือนเม็ดข้าวสาร เหมือน เม็ดงาเม็ดถั่วนะครับแล้วก็ซึ่งก็ได้แบ่งนำพระบรมสารีริกธาตุบรรจุ ยังที่เดิมแล้วก็แห่งอันหนึ่งก็แบ่งมาบรรจุอยู่ยอดชัดของพระธาตุมงคลเจดีย์สิริยะเมตไตรตีด้านหลัง วิหารพระเจ้าสแปดพระองค์ นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น ประวัติคร่าวๆซึ่ง เกี่ยวกับ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าสแปดพระองค์ ซึ่ง ก็มี หลายเหตุการณ์นะครับที่ โยม ได้มา นำบุตรหลานมาแก้บนนะครับในไข่อย่างห้องผลไม้ในการให้ลูกขอโบมาบนบานเพื่อ ให้ ลูกสอบติด นะครับบางทีก็ขอ ย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆซึ่ง ก็คนก็มีศรัทธาเลื่อมใสเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะของวัดบุญเกิดขอเจริญพร
สวัสดีเจ้า ตอนนี้เราก็มาปะกับท่านผอ.โรงเรียนวัดบุญเกิดนะเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า จื่อธรินภาใจสุภาพเจ้าเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบุญเกิดวิทยาแสงสองล้านหนึ่งนะเจ้า ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะเจ้าเป็นนักเรียนระดับชั้นป สามนะเจ้าของโรงเรียนวัดบุญเกิดวิทยาแสงสองล้านหนึ่งโดยที่โรงเรียนของเฮานะเจ้าเป็นโรงเรียนวิถีพุทธนะเจ้าส่งเสริมในด้านของคุณธรรมจริยธรรมมาเป็นอันดับหนึ่งเนาะค่ะตามแนวคิดตามดำริของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชมงคลวิสุทธิ์นะเจ้าซึ่งเป็นผู้รับอนุญาตของโรงเรียน โรงเรียนวัดบุญเกิดของเฮาก่อตั้งมาได้ ยี่สิบสี่ ปีแล้วเจ้า ตั้งแต่พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ เจ้าจนถึงปัจจุบันนี้เนาะค่ะ แล้วก็โรงเรียนของเฮาบ่ได้บ่ได้มีแค่ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเนาะค่ะของเฮาจะเน้นในเรื่องของวิชาการเนาะเจ้าตั้งแต่ในเรื่องของการคิดคำนวณจินตคณิตเนาะเจ้าไม่ว่าจะเป็นลูกคิดการนับนิ้วหนึ่งร้อยแปดสิบ ไอ คิว คิดเลขเร็วเนาะเจ้าและมีวิชาภาษาอังกฤษเด็กอ่านออกเขียนได้เนาะเจ้าตั้งแต่อนุบาลเนาะค่ะแล้วก็ในเรื่องของวิชาภาษาจีนของเฮาก็ยังมีภาษาจีนเริ่มตั้งแต่ป สี่ จนถึงป หก ค่ะ
จะอยากให้ตังผอได้อ่าแนะนำโรงเรียนนะเจ้าสำหรับที่เด็กจะเข้าใหม่หรือว่าจะมาเรียนที่โรงเรียนวัดบุญเกิดสักน้อยเนาะเจ้า
เจ้าสำหรับปีการศึกษานี้เนาะค่ะเป็นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนของเราก็ได้เปิดรับสมัครแล้วเนาะค่ะค่ะสำหรับนักเรียนปีเข้าใหม่ในช่วงนี้ก็คือตั้งแต่ศูนย์เด็กเล็กเนาะเจ้าเฮารับตั้งแต่อายุหนึ่งขวบหกเดือนเป็นต้นไปนะเจ้าหนึ่งขวบหกเดือนสามารถมาฝากเฮาได้เลยตั้งแต่ศูนย์เด็กเล็กแล้วก็สามารถเข้าโรงเรียนเฮาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงป หกนะเจ้าขณะนี้โรงเรียนของเฮาก็มีนักเรียนประมาณห้าร้อยเจ็ดคนนะเจ้าห้าร้อยเจ็ดคนนะเจ้าก็ได้สร้างจื่อแล้วก็เด็กก็อย่าได้มีคุณภาพสูงขึ้นไปติ๊กๆอะเจ้า
อ่าวันนี้ตั้งข่าวสั้นประจำสัปดาห์ของทางเทศบาลก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆของโรงเรียนวัดบุญเกิดนะเจ้าวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณเจ้า
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะเจ้าเฮาก็ฝากวัดบุญเกิดอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาเป็นวัดอีกหนึ่งวัดในอำเภอดอกคำใต้ที่เข้ามาแอ่วมาเยี่ยมชมหรือมาทำบุญในอำเภอดอกคำใต้ของเฮานะเจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามทางเพจเทศบาลเมืองดอกคำใต้ของเฮาเพื่อที่บ่ได้พลาดข่าวสารในครั้งต่อไป สวัสดีเจ้า